มาแรงนี่ละไปเบงมาอยู่ผมสิพาพี่น้องมาลักไข่ลาไปต้ม มาแรงนี่ละเสร็จเลย เออนี่บาทเลย เออ เฮ้ยทูดิฮะอือ เออ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องในช่องอาพีชัยมารำเพชรลำเพลินนะครับผม นี่พี่น้องจะไปให้ย่ายนะครับไปเซอร์ไพรส์ย่ายนะครับ พี่น้องก็ติดตามกันนะแบบว่าจะเป็นหยังนะครับ ไปกันเลย พี่น้องก็จะเห็นแหละล่ะเพราะนั่นปิดกล่องเมื่อกี้พี่น้องเอ้า พี่น้องก็เห็นแล้ว ผมก็จะให้พี่น้องมาแพ็คของน้ำกันกับผมเลยครับ อาจจะมืดได้ด้วยพี่น้องมันไม่น่าตั้งกล่อง เราจะตั้งให้ยายหนึ่งพันบาทนะครับ แต่ว่า ถ้าว่าเล่าเคียงกันพ่นเขาเล่าห่างนะครับก็ได้ว่า ออกเงินซอยแน่ จากพันแล้วว่าเราอยากจ้างค่าเจ้านะครับเพราะว่า หันจ้างค่าเจ้า มันมันแพงนะครับ ก็เลยว่าซื้อเคียงดีกว่าออกแล้วว่าออกซอยแน่พุทธพันอะไรประมาณนี้นะ นี่เราจะเอาตังค์ให้ยายกันนะครับ โอ้ เรียบร้อยทองสีชมพูชะย้วย พี่น้องนะครับไปไปกันเลย เอาเนี่ยมาให้ดินี่ ของม่วงนี่
โอ้ย
ว่ามีเงินให้เด้เขาว่าเขาดีว่าได้ให้เจ้าได้เงินพันหนึ่งน่ะข่อยใส่สิมเมื่อเราว่าซั่นใส่เหรียญเมื่อเรา
เออ
ข่อยใส่เหรียญเมื่อเราไหมเงินพันนั่นไหม
มาซื้อน้ำมันให้สองร้อย
บ่มีเงินยังอยู่พันหนึ่งนี่
อิหยัง ผู้ใดเอามาให้
เอาข่อยนี่ไหมข่อยตัวสวยอย่าว่า
จักแล้ว
อีหยังดิ ฮะ
จังหวะมันไปนอนได้บ่ มันก็หยอกกันอยู่นี่ละ อยู่ทางไหนวะ
เอิ้นมันเดี๋ยว
ขอไปนำหามันก่อน เมียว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  นี่เป็นบรรยากาศบ้านของพี่ไซนะครับ เมียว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  พี่น้องผมภาพบนไกตี กระตากกระตาก ปื้อเป็นจะต้มแซ่บใช่ปะไก่ตีตัวนี้ไหม เห็นปะแต่ปื้อ ตัวนั้นมันจะหยาบดีเนาะตัวนั้น เออตัวนี้ก็เป็น หยาบดีตัวละ มาแรงนี่ละไปเบงมาอยู่ผมสิพาพี่น้องมาลักไข่ลาไปต้ม มาแรงนี่ละเสร็จเลย ไอ้หยาไปเซแม่ ว่าเดี๋ยว เซ
แม่นบ่นั่น
เมียวเมียวเมียวอันนี้
นอนแม่บ่ปากบ่ติง
อันนี้
เมียวเมียวเมียวออกมา
อ๋ออันนี้แล้ว อันนี้
ไปใส่นอนมาปาก
มานี่เร็ว ไหนมา เร็วเร็วเร็วเมีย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 ว เร็วเร็ว อ๋ออันนี้ อันนี้วันนี้ เร็วเร็วเอาไหม อ่า
มามามาเร็ว
วันนี้ เมียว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  เร็วเร็ว วันนี้ ฮะนี่น้องแม่เอิญไหม
มามา เมียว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 
เร็วเร็ว เอ้าไปใครเอิญมันคือว่าไปแต่เจ้าเอิญมันคือมาเร็วแท้
มามามา มาพี่ โดดขึ้น
นี่อ่ะ โอ้ยนะมันคืออ้วนเนี่ย ท้องหยาบ กินเปียงฮักทุกวันนี้ เอ้ยให้ดีดี เดี๋ยวขี้ตาไม่หยา เบิ้งไอ้ขี้ตาออกเนี่ยเบิ้ง
ไปกัดกันในวันคิวแบบ
มี คิวบาทมันละกว่าย่ำขึ้นน่ะเดี๋ยว สีนี้มาเอา อ๋อมันเลยมองนั่นถึงอ่ะ
โอ้ว่าไม่ยังมันออกไปเพียง
เอามันถือกัดเนาะ
เฮ้ย
เพราะยังดอกอีนี่มันหยาบอยู่
ออกมันก็บ่หนีดอกมันก็อยู่นำมันนี่ล่ะ
บอกว่าออกก็ไม่ได้ว่ามันหนีมันถือกัดเนี่ยคิวบาทเลย
เนาะ เนาะ
ตาก็บ่มึน อยากนอน มันมากวนกูแม่มันหยังสิว่า มันก็ไปนอนในอันนั้นดิยามคืน
แน่แน่มันข่อยซื้อมาอันเตะ
นี่ เออ
กระเป๋าอันนั้นเตะ
อืม
ไม่เป็นหมองร้านเนี่ยหยาบมึงหัวใจว่านะ กระเป๋าพังไปเที่ยวเนี่ยเป็นแล้ว ชั่วโมงฟังดูสิหมวกฟังซะหน่อย สวัสดีเนี่ย สวัสดีเนี่ยเฮลโล สวัสดีนะสวัสดีครับ สวัสดีจ้า ฉันชื่อสีนวล ของหยาบแม่กินเขาวยังแม่ มาหันแม่เป็นยังบ่เนี่ย
บ่ได้กินเลย
ทุกไม่แกไปเนี่ย
กำลังสิแกะหมดแล้วซุมนั้น
ของหยาบ ประจำเฮียน หยาบกว่าไฟวันนี้เรามีไกด์พาสำรวจนะครับ อืมอืมอืม ของหยาบไหม เออ สู้บ่ฮะสู้บ่ฮะ สู้ติ เออนี่บาดเลย เออ เฮ้ยสู้ติฮะอืม เออเออ เป็นนางแบบให้นะนางแบบให้นะ อืมพี่น้องเลียดออกเลย อืม เลียดออกเลย ตายตายตาย ไปได้หยังมาอีก มี คิวกระแตกเฮ้ยเอ๊ะวันแมวบาน แม่บอน้ำมันนะแม่ นกเขาตัวนี้ นี่ตายเลย ขาจากร เจ้าเป็นขาจากรแน่ๆเห็นบ่ มีขนปิววันเลย เห็นแล้วแล้วแล้วมันเอาออกแล้ว แม่แม่แล้วแม่แม่แม่ แม่แม่เร็ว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 
ไปเอานกมาแต่ไสเลย
เร็ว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 
ลูกมันหรือแม่มัน
แม่มันเลยนี่
เอ้ยอีห่าเอ้ย
เป็นได้ถึงแม่จมเลยบ่ตาย ไปนี่มึงไป มีเสียซ้ำ มีแม่เอาของอีด่าไปเสีย นี่นี่นี่ นี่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  ออกไปหันนี่เร็วๆไปไปน้ำแม่ผลแม่แม่เอาออกไปหรอแม่ ไปน้ำแม่ ของหยาบเอ้ย หยาบคักอย่าไปกินแอะแอะ แอะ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 เบิ้งแอะเอียแอะ เจ๊ กินบ่เนี่ย ของหยาบหืม อันนี้เบิ้งเดี๋ยวอุ้มไปเนี่ย พอกินเขาได้ป่ะนี่ กินเขาได้ป่ะนี่ ได้ปลาเผา ผัดไทย ไปตำหงกับไข่มดแดง พี่น้องไปย่างตลาดมาได้ไข่มดแดง โทละ ยี่สิบบาท ซื้อมาหาโทนะครับ แม่นี่ไข่มดแดงเขาเลี้ยงติ
โอ้ยบ่ว่าแม่นเลี้ยงดอกมันก็สิ หาแง่แหละมันยังสิ นั่นมันบ่ตรงมันบ่ จ้ะ
ก้อยให้กินแหน่เด้อเอาแซ่บๆเด้ออย่าเอาเค็มเด้อ
ก้อยก็สิไปหาเห็ดขึ้นตำบักหุ่งขึ้น
อ่าตำบักหุ่งขึ้นบัดนี้ก็ โซยเด้บัดนี้ เนี่ยจะบอกว่านำหาแมวเอิ้นอาหารนก เจอไหมคะ เจอไหมคะไปกินอาหารพุ่นไปเร็วๆไปกินอาหารนี่ล่ะพุ่น ไปเร็วๆย่างย่าง อ้ายก็บอกง่ายเถอะวะ เออผู้เดียวมีสามโถ โถอาหาร กินดีกว่าคนอีก แต่ละคาบนี่ เฮ้ยนั่นทวงแน่ว่าได้ เฮ้ยยังใส่ดักต่อยต่อยต่อยไปซ้ำ อื้อหือของหยาบ